กราบสวัสดีครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องวิไลให้โชคทุกทุกท่านครับ ครับ มื้อนี้เป็นเช้าของวันที่ 21 นะครับ ธันวาคม 2566 ครับ ครับ มื้อนี้แอดวิไลครับสิมาขอแก้ข่าวด่วนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องเฮานะครับ ข่าวด่วนแบบใดนะครับ ก็คือครับหลังจากแนวทางครับตัวเลขของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์เฮานะครับ ชุด 3 ตัวบนนะครับ ชุด 3 ตัวบนครับ ที่แตกนะครับ 57 58 นะครับ FC สรุปแล้วนะครับก็คือคลิปต่องวดที่เฮาปล่อยไปนั่นนะครับ หลังจากแนวทางชุด 2 ตัวมา 3 ชุด 3 ตัวมา 2 ตัวแน่นอนนะครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพนะครับ ได้เข้าได้แตกไปนั่นนะครับ คุณพ่อก็ได้ส่งตัวเลขแนวทางครับมาให้ทางแอดวิไลครับ ลงต่องวดนะครับ ก็คือชุดใดตีครับ ก็คือชุด 3 ตัวมา 2 ตัวบนก็คือ 609 นั่นเป็นคลิปที่คุณพ่อคำนวณผิดนะครับ ชุด 3 ตัวครับ เดี๋ยวทางแอดวิไลสิเอาสคริปต์เก่าให้เบิ่งนะครับ มื้อนี้สิรีบมาแก้ข่าวให้ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ต้องขออภัย FC ทางช่องเป็นอย่างสูงนะครับ เพราะว่าคุณพ่อได้คำนวณตัวเลขผิดนะครับ แต่ว่าก็ได้ลงคลิปไปแล้ว ก็เลยมาขอแก้ข่าวนะครับ ก็ขอโทษขออภัย FC ทางช่องกัน เพราะว่าคุณพ่อแก้ข่าวมาแบบด่วนๆกันนะครับ ก็เลยสิเอามาฝากมาต้อน FC ทางช่องกันนะครับ ให้ FC ทางช่องเฮาได้เห็นกันว่าแนวทางนะครับที่ลงผิดไปนั่นเป็นตัวใดนะครับ อันนี้ครับ FC คุณพ่อคุณแม่เฮามาเบิ่งนำกันนะครับ นี่ทางแอดวิไลได้ลงคลิปไปแล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับ ได้ลงคลิปไปแล้วเด้อ หลังหวยออกประมาณได้วันสองวันครับ FC 3 ตัวมา 2 ตัวบนก็คือ 609 คุณพ่อประกบคู่มาครับได้ 06 09 69 นะครับ อันนี้เป็นชุดที่พ่อคำนวณผิดนะครับ ก็ต้องขออภัย แล้วพ่อได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้ใหม่นะครับ ชุด 3 ตัวมา 2 ตัวบนนะครับ ก็คือคุณพ่อได้ส่งมาให้ใหม่แล้วนะครับ สิเป็นตัวใดนั่นนะครับ มาขอแก้ข่าว FC นะครับ เฮาก็มารอเบิ่งนำกัน ครับ รออีกสักครู่นะครับ FC ตอนนี้นะครับ ทางแอดวิไลนะครับก็สิได้จดตัวเลขแนวทางให้ FC คุณพ่อคุณแม่ใหม่นะครับ ขอโทษขออภัยแทนคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์เป็นอย่างสูงนะครับ แต่ว่ากะแนวทางเฮาก็ยังหลายมื้ออยู่นะครับ บ่เป็นหยังการแก้ข่าวนะครับ กับคลิปนั้นก็ได้ลงไปแล้ว ให้ FC เบิ่งไปแล้วนะครับ มื้อนี้มาเบิ่งกันใหม่ ชุด 3 ตัวมา 2 ตัวบนนะครับ ของคุณพ่อเซียนศรีเทพเมืองเพชรบูรณ์ครับ ประจำงวดวันที่ 30 ธันวาคม 2566 ครับ เป็นงวดส่งท้ายปีนะครับ ของปี 2566 ครับ เป็นงวดส่งท้ายปี ว่าคุณพ่อสิได้ตัวเลขแนวทางเป็นตัวใดครับ มาฝากมาต้อน FC ทางช่อง คุณพ่อคุณแม่ครับ เข้ามาเบิ่งมาชมครับ มักชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ครับ เพื่อเป็นกำลังแรงใจครับ ให้ทางช่อง และให้แอดวิไลครับ ได้มีกำลังแรงใจนะครับ หาคลิปแนวทางครับ มาฝากมาต้อน FC คุณพ่อคุณแม่ทางช่องกัน ครับ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศนะครับ ท้องไฮ่ท้องนาครับ หน้าแล้งนะครับ ลมนะครับ พี่น้อง FC นี่ครับ ลม 2-3 วันแล้วนะครับ ทางบ้านแอดวิไล เมืองสกลนครหนาวแล้วครับ FC เบิ่งลมพัดสะบัดเลยครับ สองมื้อมานี่นะครับ เอาครับ สิให้ FC มาเบิ่งตัวเลขแนวทางกันนะครับ เพราะว่าแอดวิไลนะครับ ได้เขียนไว้แล้ว มื้อนี้ถ่ายทำกันอยู่ที่บ้านสวนนะครับ ทางแอดวิไลออกมาบ้านสวนนะครับ เฮามาเบิ่งตัวเลขแนวทางนำกัน สามตัวมาสองตัวบน ชุดแก้ข่าวนะครับ ของคุณพ่อศรีเทพนะครับ ครับ มาเบิ่งนำกันเลยนะครับ ตอนนี้ถ่ายทำกันสดๆ นะครับ อันนี้ครับ ลมนะครับ FC เดี๋ยวทางแอดวิไลสิปรับมุมกล้องให้เบิ่งงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับ FC คุณพ่อคุณแม่เฮา งวดที่ผ่านมาครับ ก็คือ 16 นะครับ นี่ครับ เป็นชุดที่แตก สามตัวมาสองตัวบน 578 นะครับ คุณพ่อเด่นมา 578 ประกบคู่ให้สามคู่นะครับ มี 57 58 78 ถือว่ามาบนล่างเลยนะครับ แต่ว่าเฮาก็บ่ต้องไปใส่ใจนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เป็นชุดนี้ ของคุณพ่อเป็นชุดบนอย่างเดียวนะครับ แต่ว่ามาล่างพร้อมนะครับ นี่เป็นแนวทางชุดสามตัวมาสองตัวบน ครับ เฮามาเบิ่งงวดนี้นำกันนะครับ ทางแอดวิไลได้เขียนแล้วนะครับ FC เบิ่งนำกันเลยคุณพ่อคุณแม่ครับ อัดกันสดๆ ก็ต้องขออภัยแทนคุณพ่อในเด้อครับ การทำงานมันก็ต้องมีผิดพลาดนะครับ เพราะว่าพ่อคำนวณตัวเลขผิดนะครับ ที่ลงคลิปไปแล้วนะครับ คลิปก่อนหน้านั้นก็ขออภัยแทนคุณพ่อเป็นอย่างสูงนะครับ ก็บ่เป็นหยังนะครับ ความผิดพลาดย่อมเกิดขึ้นได้นะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ตัวเป็นที่แก้ข่าว ครับ คลิปนี้จังแม่นนะครับ FC บนอย่างเดียวครับ สามตัวมาสองตัวบนนะครับ ก็คืองวดนี้ครับ 30 ธันวาคม 2566 ครับ คุณพ่อศรีเทพฟันมาครับ 146 ครับ 146 คุณพ่อก็ประกบคู่ให้ 3 ชุดคือเก่าครับ FC 3 ชุดคือเก่า นั่นก็คือ 14 16 46 นะครับ FC คุณพ่อคุณแม่นะครับ ทางช่องเฮาที่แคปหน้าจอบ่เป็นนะครับ เอาแคปหน้าจอไว้กันเลยนะครับ 3 ตัวมา 2 ตัวบนนะครับ มาให้เห็นแน่นอน 146 นะครับ คุณพ่อเด่นที่ 1 กับ 6 นะครับ เด่นไปที่ 1 กับ 6 และก็แนวทางครับมี 14 16 46 คุณพ่อเด่น 2 คู่ครับ เด่นไปที่ 16 กับ 64 นะครับ เอาคุณพ่อบอกว่ากลับนำแน่นะครับ FC เพราะว่าแนวทางครับ มีแค่ 3 ชุดนะครับ เป็นบนอย่างเดียวไม่เกี่ยวกับล่างนะครับ มื้อนี้นำมาฝากมาตอนกันชุดแก้ข่าวนะครับ คลิปที่ผ่านไปนั่นต่องวดก็ถือว่าคุณพ่อคำนวณตัวเลขแนวทางผิดก็ต้องขอกราบขออภัย FC ทุกๆท่านนะครับ ครับนี่ตัวเลขแนวทางครับ ชุดแก้ข่าว 14 16 46 กลับนำเด้อครับ FC ครับ กลับนำครับ ตัวเลขแนวทางก็สิประมาณนี้นะครับ ขอกราบขอบบุญขอบคุณทุกยอดไลค์ยอดแชร์ทุกคอมเมนต์นะครับ อ่านทุกคอมเมนต์เด้อครับ อ่านทุกคอมเมนต์นะครับ ตัวเลขแนวทาง FC คุณพ่อคุณแม่ก็ได้เบิ่งได้ชมกันไปแล้วนะครับ แล้วก็อากาศหนาวลมว่อยๆนะครับ FC ก็ให้คุณพ่อคุณแม่ FC ทางช่องครับ รักษาสุขภาพให้ดีนะครับ รักษาสุขภาพให้ดี ให้มีร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ให้อายุมั่นขวัญยืนครับ ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ ให้อยู่เป็นร่มโพธิ์ร่มไทรให้ลูกให้หลานกันไปโดนๆนะครับ เป็น FC ทางช่องวิไลไปนานๆโดนๆนะครับ จังใดกะทางแอดวิไลก็บ่มีหยังหลาย นอกจากคำอวยพรครับส่งท้ายปีนี้นะครับ ให้ FC ทางช่องเฮาอยู่ดีมีแฮงโชคๆมันๆ ให้แนวทางตัวเลขชุด 3 ตัวมา 2 ตัวบนของคุณพ่อเซียนศรีเทพแตกอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ให้ FC ทางช่องเฮามีโชคมีหมานกันสู่คู่สู่คน ไว้เจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ